สวัสดีค่ะ หายไป2วันนะคะ ไม่ได้ส่องเจ้านกน้อยนะคะ เพราะว่าน้องชายบอกว่าก็เป็นภาพเดิมๆ เขาออกไปกินอาหาร 6โมงถึง 7โมง20 เขารู้ได้ยังไงนะคะ เขาไปชั่วโมงกับ20นาทีแล้วเขาก็จะบินกลับเข้ารังเลย แต่วันนี้แปลกค่ะ หลังจากกินอาหารแล้ว เขาก็มาบินจับอยู่บนนี้ ซึ่งตรงนี้อยู่เหนือรังเขานะคะ รังเขาอยู่ข้างล่าง ตรงใต้กระถางต้นเดฟอยู่นี่ค่ะ ธรรมดาตรงนี้จะเป็นที่จับของนกตัวผู้นะคะ ถ้านกตัวผู้จะมีแผงคอสีน้ำเงินนะคะ นี่คือนกกินปลีอกเหลือง แต่ว่า2วันมานี้ตัวผู้ไม่รู้ไปไหน ไม่มาเฝ้าตัวเมียนะคะ ตัวเมียก็เลยออกมา หลังจากหาอาหารกลับมาเขาก็เลย จับนู่นจับนี่บินกระโดดไปกระโดดมาแถวนี้นะคะ หรือว่าเขาจะเมื่อยนะคะ เขาน่าจะออกกำลังหรือเขาจะมองหาตัวผู้ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะคะ แล้วก็ เขานอน2วันนิ่งๆ เขานอนนิ่งๆอยู่ในรังเลยค่ะ เหมือนกกไข่ ไปหาอาหารแค่ชั่วโมงเดียวนะคะ เขาก็น่าจะมีไข่แล้ว แต่น้องชายไม่กล้าที่จะ ชะเง้อหน้าออกไปดูในรังเขาว่ามีไข่กี่ฟองหรืออะไรเนี่ย เพราะว่ากลัวเขาเห็นแล้วเขาจะไม่มาอีกอะค่ะ อันนี้ก็แอบส่องอยู่ข้างในบ้านนะคะ แต่ว่า น้องชายบอกว่าเขาอะน่าจะเหมือนเริ่มจะคุ้นเคยกับน้องชายแล้วล่ะ เวลาน้องชายยืนมองอยู่เขาก็มองสบตาน้องชายนิ่งๆนะคะ เมื่ออยู่ในรังนะคะ แต่เราก็กลัวเนาะ บางทีเกิดเขาไม่มาอีกเลยจะทำยังไง ก็ให้ที่พักพิงแก่เขานะคะ ถ่ายตรงนี้จะเป็นระเบียงหลังบ้านที่ตากผ้านะคะ เขาก็มีกันสาดอยู่ แล้วก็มีกระถางต้นเดฟ ห้อยลงไปนะคะ มีพลูด่าง มีต้นไม้เขียวๆหลายอย่างอะค่ะ พลูด่างนี้แล้วก็ ต้นลิ้นมังกร แก้วก็ นำมาจากบ้านเอามาให้น้องชายปลูกไว้หลังบ้านนะคะ ตอนนี้เขาก็เลื้อยสวยงามเชียว น้องชายจัดสวนหลังบ้านสวยมาก คราวนี้ น้องชายจะเป็นคนชอบสวดมนต์ น้องชายบอกว่าเวลาสวดมนต์น่ะนกเขานั่งเขานอนอยู่ในรังเขาก็ฟังนิ่งๆนะคะ คราวนี้เขาคงน่าจะรู้แล้วว่าเขาอยู่ตรงนี้เขาปลอดภัยนะคะ เพราะตรงนี้เป็นในกรุงเทพนะคะ หาต้นไม้ ที่จริงมันก็ไม่ยากหรอกค่ะ ที่ในที่ทำงานที่พักอาศัยของแก้วนี่จะ ที่พักอาศัยกับที่ทำงานอยู่ที่เดียวกันเป็นแฟลต เป็นแฟลตข้าราชการนะคะ เขาให้ที่หลวงเขาให้กำลังพลอยู่นะคะ คือแต่ว่ามันมีนกเยอะ นกใหญ่เยอะมากค่ะ มีนกหัวขวาน มีนกพิราบ มีนกกา กาตัวใหญ่เท่าแม่ไก่อะค่ะ แล้วก็มีนกเอี้ยง มีนกอะไรมากมายเลยค่ะ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้น แล้วเขาเป็นตัวนิดหน่อยเนาะ เขาก็เลยต้องมาทำรังอยู่ตรงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะแอบดูเขาอยู่เรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ